สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง Pookkie-Esan Channel นะจ้า มื้อนี้ลาก็สิพาพ่อแม่ไปเคลียร์เห็ดผึ้งขมนะจ้า แล้วได้ราคาดอกหนึ่งพู้นนะ ดอกบักใหญ่งามคัก พู้นนะ ตาสะออนสะออน ไปไปเคลียร์ตามป่ายูคาเนาะจ้า นี่อยู่ป่ายูคา ครั้งแรกของปีนี้นะจ้า
ว้าย
โอ้ย หักแล้วพี่น้องเอ้ย
หัก
จับค่อยค่อยก็หัก อ่อนอ่อน จับค่อยค่อยนี่ก็หักแล้ว ดอกน้อยน้อยกำลังแกงเนาะจ้า หัวแต่ขึ้นใหม่ ครั้งแรกของปีนี้เด้อจ้า ไปเคลียร์หาเลาะเลาะต้นยูคา เลาะ เคลียร์เลาะเลาะไปเรื่อยเรื่อย เห็ดผึ้งขมเด้อจ้าอันนี้
ดอกหนาบ่มันดอกน้อยบางสิเด้
เออ อันนี้ก็ถือว่าหนาอยู่เดะนี่
มัน
อืม
มือหูใจกันแล้ว มันถูกว่า กันดอก นี่มันก็ อะไรน่ากินก็
เลาะเคลียร์ไปเรื่อยเรื่อย
ของกินแล้วก็ ตัว
บ่
เอาว่าแต่ให้มัน
เพราะว่า
อืม
กำลังออกใหม่
ถ้าว่าหันที่บ่มี
มันยังบ่พ้นดินปานใดหั้นนะจ้า
มัน เป็นอย่างนี้
แล้วหญ้าก็ปกคลุมหลายหลายได้เอาไม้เขี่ยเอาพู้นนะ
นั่น ไป
ดอกงามตาสะออนคัก กำลังแกงแซ่บแซ่บ
มีอยู่แม่นบ่
หญ้าปกหลายเนาะจ้า เคลียร์หาเอาค่อยเห็น
น้อยหลายก็ค้านล่ะติ ออกใหม่เนาะ
ขึ้นออกมาก็ช่วย
จักหน่อยก็ละโงกออกติ เห็ดดินออก
นี่เรางอเฮ็ดดินไปจังหน่อย โอ้คุณเกียร์ เกียร์ว่าเห็นแล้วเกียร์ที่แรกนะ ดินแล้ว
ให้ตัวบ่เหยียบเอา
ว้าย
<laughs> เห็นบ่
ทุ่งตีนกับเปียกไม่ได้ใส่ทุ่งตีนเหยียบใจซะน้ำ
พอดีเป็นหวัดก็เสียงอาจสิเปลี่ยนแหน่เด้อจ้า
เดี๋ยวนี้ใส่ตีน
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายหลาย ไปเก็บเห็ดมื้อเดียวไข้แตก เสียงเปลี่ยน ก็เลยป่ายูคาเด้อจ้า
เห็นแต่ขาดอก
ก็อีหาเลาะเก็บดอกมื้อนี้
เกียร์
เลาะไปเรื่อยเรื่อยแต่ว่าคนออกเทื่อแรกคนก็หลายหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ผู้ละตาผู้ละตาเจ้าของบ่ฮอดตาเพิ่น
บ่มี
พู้นน่ะ ออกเป็นหมู่ โอ้ย ตาสะออนคัก
อืม
พี่น้องเอ้ย
เจียนทั้งที่แล้วแต่เจียนหาไม่ใช่แล้ว
แล้วก็อีค่อยเก็บ ดึงแรงบ่ได้จ้า ดึงแรงแล้วดอกหักโลด อ่อนอ่อน ดึงแรง
ใบไม้มันซุ่ม อืม ตักน้ำมือ
ลอดตาเพิ่นตั้งแต่จั่งซี้ล่ะติ
อ่า อันแปลนแปลนมันบ่ค่อยเห็นมันแม่นเลยเคียงสิเห็นได้เลย
อืม
มีตาเพื่อนเขาไปเก็บเห็ดมาเห็นปะ
อืม
เออข่อยสิไปหลายย่ายแต่ว่ากูข่อยนำหาบักอีอยู่น่ะ จักมันไปไส
เอาเราไปไสบ่เห็น
อัน ดอกนึงเนี่ยเราเห็นที่หนิไปใส่ละฮะมันไปนอกนั่นแล้ว
ปาด
เอ้า
พุ่น
ย่างมานี่เห็นหนึ่งเลยเนี่ยบ่เห็น <laughs> ยายตาดีกว่า
<laughs> เคลียร์ดิ
พู้นน่ะแต่สะอ่อนคัก
อืม นี่แล้วเปิดไปสิแล้วลูกเปิดไปเห็นไหม
อืมหั้นเด้ดอกหนึ่ง
เปิดน้ำร่องอืมเปิดแท้
หั้นเด้ดอกหนึ่ง
เอาไหม
เอาแม่ยาย
โอ้ ตัวเห็นตัวก็เอาโลด <laughs> แม่
มันหนูย่างมานี่เฮ็ดหนึ่งแล้วหนูบ่เห็นเลยนะ
ว่า เคลียร์นี่แม่ลูกเคลียร์น้ำร่องจังสิ
เอาโลด
เคลียร์ไปนี่เคลียร์น้ำร่องเอาเลย อันเขาบ่เคลียร์น้ำร่องมันบ่เห็นลูก
พู้นน่ะยาย
ลังอันกระเด็ดขาลังอันกระบ่เด็ดขาแต่เห็นบ่จังสิ
อืม
ปกไว้
แม่น
มันสิปกไว้
ปกไว้ดีปกไว้ดีๆเอาเพิ่นบ่เห็นอืม
ปกไว้ก็ผู้อื่นมาเคลียร์ก็เอาคือเก่าแหละลูก นี่เด้
พู้นน่ะ
อันได้ดอกจับนี่ใครอยู่เด้เนาะ
แม่น
ดอกน้อยไรไปไปกินจังไดมันแม่
ยังเอี้ยนนั่น กำลังแซ่บ
อืม อืม เออ ดอกนี้มันโตเขาเอาไปหมดแล้ว
มันบ่ทันได้มีผู้มาหาแล้วติ
อันนี้ก็อิเป็นป่ายูคาเนาะจ้า พู้นน่ะ เราก็อิไปเลาะเคลียร์นำป่ายูคาเรื่อยเรื่อยเนาะจ้า บางหม้องก็รกแหน่ บางหม้องก็บ่รก เราก็เคลียร์ไป ใบไม้มันปกอยู่นะ
เป็นไง
มันอัน
โอ้ยเบิ่งแหน่
เชื่อเรามันไปตำแล้ว
จับค่อยๆก็หักแม่ดอกมันน่ะ
ค่อย
มันน้อยเนาะ ลางเทื่อก็บ่เห็น จับค่อยๆก็หักแหละ อุ้ยหัก โอ้จับค่อยๆนึงก็หัก ถอยเนาะ อืมบ่หลายสามดอก
โอ้
แต่ว่ามันดอกใหญ่เขาก็หามาอยู่ <laughs> ขาน้อยๆถือขึ้นไปทางถึง
อ้าวนวด
โอ้แซ่บนะ
แต่ว่าเห็ดป่านี่อยากเฒ่าแล้วเนาะ
อืมดิ
นี่เป็นของข้าวโพด เกี่ยวกูอยู่เฮียนไปหายเบิดเลยสู่เกี่ยวกูก็บ่มีตัว เขาก็มาเปิดนำสิละเตี้ย
หางขึ้นแน่มั้งเนี่ย ดอกน้อยๆเป็นหมู่บางนึงหั่นกี่บ่ได้หาให้นะ
อืม บ่หาบ่ไปดอกเก็บแขน แต่มันเอาเกี่ยวมาได้ที่แรกคือมื้อเช้านี่สิได้
อืมฟ้าฮ้อง
เก็บเสร็จแล้วจ้านี่คือผลงานของมื้อนี้เด้อค่ะเด้
แม่ได้เห็ดแล้วบ่ แม่ได้แล้วบ่ฮะ
อ
กี่มานั่งปาดขาเนาะค่ะ
แม่
ก็มาปาดขาเนาะค่ะ ปาดออก เพราะว่าตอนเก็บอีหล้าบ่ได้ปาดขา เพราะว่ามือหนึ่งก็ถ่าย มือหนึ่งก็เก็บ <laughs> ก็เลยได้มาปาดอยู่บ้านนะจ้า จ้า อันนี้คือปาดขาเสร็จแล้วเด้อค่ะ